สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับผมผมแชมเปี้ยนนะครับชอบหน้าตาชั่งช่องเจ็ดสีครับบรรยากาศเดิมๆเหมือนเดิมเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับโดยวันนี้นี่ต้องบอกว่าตาชั่งก็ยังคงมีปัญหาอยู่เล็กน้อยนะครับเรื่องของนักมวยมีอยู่คนหนึ่งนะครับนินจาเต่าเนี่ยตอนนี้ยังทำน้ำหนักอยู่นะครับก็พยายามแล้วตอนแรกว่าไม่ลดแต่ตอนนี้ก็กัดฟันแล้วลดแล้วนะครับคิดว่าคงน่าจะได้ต่อยกันแล้วแหละนะครับสำหรับคู่ของนินจาเต่ากับท่านไอ้เจ้าศิลาเพชรนะครับก็มีปัญหาคู่นี้คู่เดียวแหละแต่นอกนั้นก็ชั่งผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาไล่เลียงมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ผมจะให้ใครบ้างแล้วก็ชอบใครบ้างนะครับสำหรับชอบหน้าตาชั่งกับผมแชมเปี้ยนนะครับไปไล่เลียงกันตั้งแต่คู่แรกเลยครับนั่นก็คือคู่ของทางด้านไอ้เจ้าบูเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับมวยของคนจัดเองนะครับอยู่ในสายฝึกซ้อมกับคนจัดนะครับเจอกับทางด้านไอ้เจ้า เพชรบริสุทธิ์นะครับก็เป็นมวยที่หลายคนบอกว่าไม่รู้จักเลยเป็นใครอะไรยังไงนะครับก็สอบถามแล้วล่าสุดก็ชนะไอ้เจ้าภูผาต้งตลิ่งชันมานะครับที่ราชดำเนินรอบสองนะครับส่วนทางด้านไอ้เจ้าบุเรงนองเนี่ยก็ชนะอยู่ที่ช่องเจ็ดนี่แหละนะครับชนะน็อกมาล่าสุดนะครับน้ำหนัก ไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับทางด้านไอ้เจ้าเพชรบริสุทธิ์มุมน้ำเงินนะครับส่วนทางด้านมุมแดงอย่างบุเรงนองเนี่ยลดจุดสองก็ไปเข้าห้องน้ำนะครับฉี่เดียวก็หายแล้วนะครับน้ำหนักก็โอเคเรียบร้อยไม่ได้มีปัญหาอะไรดูสดชื่นทั้งคู่นะครับดูสดชื่นทั้งคู่นะครับความเป็นมวยนะครับผมมองว่าน่าจะไม่ได้ห่างกันมากนะครับเพราะว่าทางด้านเจ้าบุเรงนองเนี่ยความเป็นมวยก็ไม่ได้ดีเด่อะไรนะครับแต่มีดีตรงที่ เป็นมวยที่พัฒนามาจากมวยหมัดพื้นฐานเขาเป็นมวยหมัดอยู่แล้วนะครับมาจากมวยสากลนะครับส่วนนั้นเพชรบริสุทธิ์ต้องบอกว่าไม่ค่อยเห็นจริงๆนะครับแล้วก็ต่ออยู่รอบหลังนะครับเอาเป็นว่ายังไงจัดไปที่ยังนั่นไอ้เจ้าบูเรงนองลูกเจ้าพ่อลงต้มก่อนแล้วกันนะครับน่าจะดีกว่ายังไงชื่อชั้นการซ้อมกับคนจัดมันดีกว่าอยู่แล้วนะครับมาถึงคู่ที่สองนะครับรายที่สองที่ยังมีปัญหากันอยู่นะครับนินจาเต่าสอยโต้งปาจีนนะครับเจอกับทางด้านศิลาเพชรปอเพชรไข่แก้วนะครับ คู่นี้ตกลงน้ำหนักกันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์นะครับก็สอบนะครับทางด้านไอ้เจ้านินจาเต่าสอบแล้วเกิน หนึ่งจุดแปด นะครับก็ไปใส่ชุดลดน้ำหนักแล้วก็ไปอยู่ในรถอะนะครับพักหนึ่งส่วนทางด้านไอ้เจ้าศิลาเพชรนะครับก็สอบแล้วก็เกินจุดแปดก็ลดน้ำหนักวิ่งอยู่ในเวทีนะครับด้านในวิ่งลดนะนะครับลดมาได้ประมาณสักจุดสี่ นะครับก็ <coughs> ต้องบอกว่าพอลดได้สักพักหนึ่งนะครับออกวิ่งด้านนอกแดดเริ่มออกนะครับก็มาวิ่งลดลดลดเหลือประมาณสัก จุดสี่แล้วยังลดไม่เสร็จเลยนะครับแต่ระหว่างที่ลดอยู่เนี่ยไอ้เจ้านินจาเต่าที่เดินอยู่ตรงนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยนะฮะมันเดินมาถอดเสื้อผงเสื้อผ้านะครับลงจากรถสารภาพเดินมาคุยกับน้าแมนบอกว่าน้าแมนครับผมไม่ลดครับผมลดไม่ลงครับผมขอไม่ลดได้ไหมนะครับ น้าแมนก็มีการต่อว่าต่อขานกันนะครับเพราะว่านี่มันไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ทางในเจ้านินจาเต่ามันเป็นแบบนี้ครั้งที่แล้วที่ต่อยช่องเจ็ดก็เป็นแล้วทีหนึ่งนะครับมีปัญหาเรื่องน้ำหนักทีหนึ่งนะครับคราวนี้ล่อเกือบสองปอนด์จะไม่ลดนะครับทางทีมงานศิลาเพชรก็บอกว่าโอ้โหถ้าไม่ลดแบบนี้เอาจริงบอกเขาก็ได้นะเขาก็จะได้ไม่ต้องลดนะครับเขาก็ได้ไม่ต้องลดนี่นี่ดูนะครับแล้วก็เขาก็บอกว่าคือถ้าลดสักนิดสักหน่อยอ่ะเขาก็ยอมต่อยละ นะครับสุดท้ายเกลี้ยกล่อมกันนานมากนะครับกว่าไอ้นินจาเต่าจะใส่ชุดลดน้ำหนักนะครับต้องสวมให้ต้องใส่ให้นะครับเหมือนเด็กเลยเด็กเล็กๆเลยนะครับสุดท้ายแล้วมันก็เดินนะครับไม่ยอมใส่รองเท้าวิ่งด้วยไม่วิ่งด้วยนะครับเดินทั้งที่เนื้อตัวมันก็ยังดูไม่ได้แห้งไม่ได้ซีดไม่ได้เสียวอะไรนะครับแต่ทีเนี้ยเราก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าสุดท้ายแล้วน้ำหนักมึงจะมีปัญหาอะไรยังไงนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันก็แสดงให้เห็นถึงความที่เป็นเป็นเป็นความรับผิดชอบที่อาจจะขาดตรงนี้ไปเยอะมากๆนะครับทำให้ร่างกายเขาเสียนะครับสุดท้ายแล้วดูเหมือนว่าก็ให้ลดให้เต็มที่ที่สุดอะนะครับมีเวลาให้ลดนะครับแล้วก็ลดให้เต็มที่ที่สุดแล้วก็คงได้ต่อยกันแหละนะครับแต่ได้ต่อยนะครับถ้ามันยังคงสภาพแบบนี้อยู่นินจาเต่าสู้ไม่ได้แน่นอนนะครับคือสภาพมันไม่มีอะนะครับสภาพคือหน้าตาสภาพนะตอนนี้มันเหมือนคนไม่มีแรงนะครับแต่ผมไม่เชื่อว่าเป็นแบบนั้นเพราะว่าเนื้อตัวมันไม่ได้เหมือนคนที่ลดแบบลดไม่ลงแล้วลดเต็มที่แล้วแต่นี้มันคือไม่ลดไงนะครับส่วนศิลาเพชรเนี่ยสดชื่นดีนะครับก็คู่นี้นะครับถ้าเห็นแล้วค่อยดูแล้วค่อยเล่นดีกว่าแต่ถ้าถามว่าชอบใครนะตรงนี้ยังไงก็ต้องไปศิลาเพชรอยู่ดีอะนะครับเพราะว่ามวยที่เอาเปรียบคู่ต่อสู้แบบนี้ยังไงก็ไม่ไม่ไม่ขอสนับสนุนแล้วกันนะครับแล้วก็มาถึงคู่รองรายการครับยกมาแทนทั้งคู่นะครับทางด้านในเจ้ามหาหินนักบินอะไรยนนะครับตอนหลังไปลดเล่นต่อยวันอยู่นะครับเจอกับทางด้านทศกัณฐ์ช้างนครศรีนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นนักชกที่ย้ายมาอยู่สังกัดของเกียรติเพชรแล้วก็ได้ต่อยช่องเจ็ดบ่อยมากๆคนหนึ่งเลยแล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็นมวยต่างต่างสไตล์กันนะครับน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ไม่ได้มีปัญหาทั้งคู่นะครับทศกัณฐ์เนี่ยชั่งเสร็จเป็นคนที่สองนะครับส่วนทางด้านไอ้เจ้ามหาหินเนี่ยนะครับชั่งเสร็จเป็นคนเกือบสุดท้ายคนรองสุดท้ายนะครับแต่ลดแค่จุดแปดเท่านั้นนะนะครับคือน้องเขามาสายแล้วกว่าจะลดอ่ะมันก็ใช้เวลาลดอยู่พักเดียวไม่ได้นานนะครับโดยที่คู่นี้นะครับ ผมมองว่าคนละสไตล์กันมหาหินเนี่ยบู๊นะครับเดินไล่ต่อยอยู่แล้วแหละนะครับแต่ปัญหาของมหาหินก็คือต่อยช่องเจ็ดมักจะทำผลงานได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับมักจะมียุบมีเหี่ยวมีย่นนะครับส่วนแรกเจ้าทศกัณฐ์เป็นมวยตั้งรับนะครับดักเตะดักเสียบดักแทงนะครับจังหวะฝีมือนะครับผมมองว่ามหาหินน่าจะเป็นทรงที่เดินมาให้ทางด้านในเจ้าทศกัณฐ์ดักเตะอยู่เหมือนกันนะครับแต่เรื่องของพิกัดในการชกถ้าพิกัดจริงๆเนี่ยอยู่พิกัดที่ใกล้เคียงกันประมาณสักร้อยสิบห้า สิบหกนะครับอยู่พิกัดนี้อยู่แล้วนะครับก็ดูเลยที่ ทีต่อทีอาจจะไม่ได้มีผลอะไรมากมายนักนะครับวันนี้ปล่อยๆมาต่อยทั้งคู่นะครับยังชอบไปที่ทางด้านเจ้าทศกัณฐ์มากกว่าคิดว่าการเตรียมตัวน่าจะดูดีกว่านิดนึงนะครับเรื่องของบรรยากาศสีเสื้อหน้าเสืออาจจะดูเหลื่อมกว่าอีกนิดนึงก็เลยเป็นองค์ประกอบที่ผมเลือกไปที่ทางด้านเจ้าทศกัณฐ์แล้วกันส่วนคู่เอกนำรายการครับเป็นคู่ที่โคตรตัดสินใจลำบากเลยนะครับไม่รู้จะไปทางไหนดีนะครับเพราะว่าใกล้เคียงกันมากนะครับเป็นคู่รองเดิมที่ขยับขึ้นมาเป็นคู่เอกนะครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงครับเจอกับทางด้านเจ้าสองพยัคฆ์บูมเด็กเซียนนะครับสองพยัคฆ์นะครับชั่งผ่านเป็นคนแรกเลยนะครับไม่ต้องทำน้ำหนักเลยสบายๆนะครับแล้วก็เป็นนักมวยที่มี potential ดี potential ก็คือ มีแนวโน้มในการพัฒนาเป็นต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่เก่งนักมวยที่ดีในอนาคตมีแววอ่ะเอาง่ายๆเป็นนักมวยที่มีแววมากๆนะครับแล้วก็เป็นหลานของพันพยัคฆ์กับเขี้ยวพยัคฆ์ด้วยนะครับได้ต่อยคู่เอกแหละนะครับหลังจากที่ล่าสุดมาต่อยช่องเจ็ดมกราปีนี้แหละนะครับน้ำหนักหนึ่งร้อยหกเนี่ยนะครับนี่พอขยับมาแปดเดือนขึ้นมาอีกหกปอนด์นะครับส่วนทางด้านเจ้ายอดบัวงามลักกี้บันเทิงนะครับใช้เวลาลด พอสมควรเหมือนกันลดจุดแปดนะครับก็ลดแล้วตอนลดเนี่ยหน้าตาอาจจะไม่ค่อยบอกบุญไม่ค่อยรับเท่าไหร่แต่พอลดได้ปุ๊บเนี่ยนะครับหน้าตาก็ดูสดชื่นดีนะครับทั้งนั้นที่ ยังไม่ได้กินนงกินน้ำอะไรแต่หน้าตาดูสดชื่นแหละนะครับก็ถือว่าอาจจะเป็นพิกัดที่ตึงแล้วแหละนะครับของทางด้านยอดบัวงามเขานะครับ ยอดบัวงามไฟก่อน มวยเข่านะครับไฟก่อนเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีมากนะครับโชว์ฟอร์มได้ติดตาเลยแต่คราวก่อนมันเจอเพชรนำชัยมวยที่แบบบู๊แลกด้วยไงแต่พอมาเจอสองพยัคฆ์เขาเนี่ยที่หนีตั้งรับแล้วก็ต่อยยากชกยากนะครับทางด้านไอ้เจ้ายอดบัวงามยอมรับเลยว่าไม่ค่อยชอบมวยสไตล์นี้สักเท่าไหร่นะครับคู่นี้อย่างที่บอกไปนะครับวัดกันที่เรื่องของความเก๋านะครับวัดกันที่หลายสิ่งอย่างเบียดกันสุดๆอ่ะนะครับเอาเป็นว่ายังไงผมก็ต้องบังคับเลือกไปที่มวยเจ้าถิ่นนะครับมวยเจ้าบ้านอย่างทางยอดบัวงามก่อนแล้วกันยังไงก็ต้องให้มวยที่บ้านนะครับแต่ถามความรู้สึกลึกๆแล้วผมมองว่าสองพยัคฆ์มีโอกาสชนะมากกว่านะแต่ยังไงให้ยอดบัวงามไปแล้วกันมองว่า เข้าไปแล้วสามารถออกตัวได้นะครับสำหรับคู่นี้นะคู่นี้เบียดสูสีมากๆนะครับจัดไปที่ยอดบัวงามก่อนแล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับ สี่รายที่ผมให้กันนะครับก็จะมีทางด้านไอ้เจ้าบุเรงนองนะครับให้ไปที่ศิลาเพชรให้ไปที่ทางด้านทศกัณฐ์แล้วก็ให้ไปที่ทางด้านไอ้เจ้ายอดบัวงามนะครับนี่คือที่เด็ดนะครับ ชอบหน้าตาชั่งจากผมแชมเปี้ยนแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเราจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่อีกทีหนึ่งก็วันอาทิตย์หน้าเลยวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ